นับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติสืบราชสันตติวงศ์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 อีก2 เดือนต่อมาต้องทรงเตรียมพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ราษฎรชาวไทยต่างพร้อมใจกันมาส่งเสด็จด้วยความจงรักภักดี เสมือนจะกราบบังคมทูลว่า ขอให้เสด็จพระราชดำเนินกลับมาโดยเร็ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับทราบในน้ำใจแห่งความจงรักภักดีนี้ ดังความที่ทรงพระราชนิพนธ์เมื่อข้าพเจ้าจากสยามมาสู่สวิตเซอร์แลนด์ว่า เราจะต้องจากไปในวันพรุ่งนี้แล้ว บ่ายวันนี้เราไปถวายบังคมลาพระบรมอัฐิของพระบรมราชบุพการีของเรา ทั้งสมเด็จพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระบรมราชินีในรัชกาลก่อนๆแล้วก็ไปถวายบังคมลาพระบรมศพ เราต้องทูลลาให้เสร็จในวันนี้ เพราะพรุ่งนี้จะได้มีเวลาแล่นรถช้าๆให้ราษฎรเห็นหน้ากันโดยทั่วถึง เมื่อออกจากพระที่นั่งไพศาลทักษิณมายังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ผู้คนอะไรช่างมากมายเช่นนั้น เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาถามว่า จะอนุญาตให้ประชาชนเข้ามาหรือไม่ ตอบเขาว่าให้เข้ามาสิ และยิ่งกว่านั้นยังเป็นวันสุดท้ายก่อนที่เราจะจากบ้านเมืองไปด้วย ข้าพเจ้าก็อยากจะแลเห็นราษฎรเพราะกว่าจะได้กลับมาเห็นเช่นนี้ก็คงอีกนานมาก ในวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2489 ซึ่งเป็นวันที่เสด็จพระราชดำเนินจากเมืองไทย เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปยังสนามบินดอนเมืองเนืองแน่นด้วยผู้คนที่มาส่งเสด็จ ความในพระราชนิพนธ์ทรงบรรยายภาพวันนั้นคือ ตามถนนผู้คนช่างมากมายเสียจริงๆที่ถนนราชดำเนินกลางราษฎรเข้ามาใกล้จนชิดรถที่เรานั่ง รถแล่นฝ่าฝูงคนไปได้อย่างช้าที่สุด ตามทางที่ผ่านมาได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นมาดังๆว่า อย่าละทิ้งประชาชน อยากจะร้องบอกเขาลงไปว่า ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้ คำที่ราษฎรผู้นั้นกราบบังคมทูลและความที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยจะตอบ จึงเป็นประดุจคำมั่นสัญญาที่มีต่อกันระหว่างพระเจ้าอยู่หัวกับราษฎรชาวไทย ตลอดเวลากว่า3 ปีที่ประทับอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ชาวไทยทั้งมวลต่างก็ติดตามข่าวพระราชจริยวัตรพระราชกรณียกิจเสมอมา ตราบจนถึงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2493 พสกนิกรชาวไทยได้ปลื้มปิติยินดีทั่วกันอีกครั้งเมื่อได้ทราบข่าวอย่างเป็นทางการว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัตพระนครพร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรพระคู่มั่น ในวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2493 สองฝากฝั่งเจ้าพระยาตั้งแต่ป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการถึงพระที่นั่งราชกิจวินิจฉัย ต่อเนื่องไปจนถึงพระบรมมหาราชวังและพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินมีประสบนิกรชาวไทยคอยรอเฝ้ารับเสด็จ ดูเหมือนจะมากขึ้นกว่าเมื่อ3 ปีก่อน เพราะการที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัตพระนครครั้งนี้ หลังจากทรงประกอบพระราชพิธีกตัญญูตาในงานพระเมรุสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชแล้วจะได้มีการพระราชพิธีอันเป็นสิริมงคลยิ่งสองพระราชพิธีคือ พระราชพิธีราชาภิเษกสมรสและพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็น สมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชโดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี